ในคู่กรณีสมรสที่ กรณีคู่สมรสที่นิกะโดยไม่ได้จดทะเบียนนะครับซึ่งฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นมัวลับคือคนต่างศาสนิกเข้ามานิกะในส่วนของอิสลามเรานะครับนะและต่อมาฝ่ายเทวะเป็นต่างศาสนิกเนี่ยได้เสียชีวิตนะครับและทางญาติซึ่งเป็นบุคคลต่างศาสนาต้องการนำร่างไปพิธีไปทำการพิธีทางศพทางศาสนาเดิม แบบนี้จะได้หรือไม่ถามจากว่าบอกก่อนเลยครับ ข่าวมัวลับเข้ามาเป็นอิสลามเราเรียบร้อยหมดแล้วบังเกิดว่าวันหนึ่งได้เสียชีวิตไปก่อนภรรยา แต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสพี่น้อง นึกภาพออกไปนะ แฟนเตินผัวเตินเป็นคนต่างศาสนิกข่าวมา บังเกิดว่าเสียชีวิตอุบัติเหตุไปก่อน ไม่ได้จดทะเบียนสมรส ทางพ่อตาแม่ยายของตนก็ไม่ยอม กีเอามายาตลบไปทำฌาปนกิจ ตามด้านศาสนาเดิม อิสลาม ก็ไม่ยอม กล่าวว่าต้องฟัง เกิดประเด็นแหละ ถึงแบบนี้ทางด้านของกฎหมายอิสลามเราว่าพันผือมังครับอาจารย์ครับ
บิสมิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องครับนะก็คือ ตามกฎหมายนะระเบียบของมุสลิมเราเหล่านี้ก็คือมายัดดังกล่าวเนี่ย จำเป็นพี่น้องวาญิบจะต้องรีบฝังนะเหมือนที่พี่น้องทั้งหลายรู้ดี ส่วนจะหยิบเซ่ชั่วโมงหรือไม่เนี่ยไอ้นี่จริงๆแล้วพี่น้องครับมันไม่ได้ตายตัวว่าแค่หยิบเซ่ชั่วโมง จริงๆก็คือมันขึ้นอยู่กับสภาพนะของมัยยิต ถ้าหากมัยยิตนี่เสียชีวิตพี่น้องครับ ประเมินแล้วว่าทำตา นะแบบกลิ่นอืดนะหรือว่ามีกลิ่นไอ้นี้วาญิบจำเป็นจะต้องฝังอย่างรีบด่วนเราวิ่งเวลาไว้ไม่ได้ แต่ถ้ามายัดใดเถร่างกายยังสมบูรณ์ คือหมายความว่าไม่ส่งกลิ่นไม่หนาวเปื่อย ก็ยืดยื้อระยะเวลาไปได้ นะแต่ว่าการที่ฝังชานั้นถือว่าอิสลามไม่สนับสนุน นะที่สนับสนุนก็คือการรีบฝังอย่าง เร่งด่วน ขณะเดียวกันพี่น้องครับ การที่จะนำมายัดศพที่เป็นมุสลิม พาไปกระทำการ ขออภัยด้วยเนาะคือไปเผาหรือไปทำร้ายหรือไปทำพิธีกรรมใดๆเนี่ยล้วนแล้วแต่นะอิสลามไม่อนุมัติไม่อนุญาต ตราบใดที่เขาผู้นั้นยังคงอยู่ในสถานะเป็น มุสลิม ขนาดพันนี้พี่น้องครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า กัสรุอัซมิลมัยยิติ การที่เราทำให้กระดูกของมัยยิตเนี่ยมันหักเนี่ย ไอ้นี้นี่กะกัสริฮิ ฮัยยัน เปรียบเสมือนว่าเราไปทุบไปตีไปหักกระดูกตอนที่เขาเป็นๆเพราะฉะนั้นมัยยิต มีความเดือดร้อนเนาะเหมือนดังที่ตอนเป็นๆเราไปทำร้ายเขานี่ก็ถือว่าได้รับความเดือดร้อนเช่นเดียวกัน แต่ ที่ผมทราบมาว่า ส่วนใหญ่ถ้าหากว่าก้าวอิสลามมานี้ในระเบียบของกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนะก็จะมีเอกสารบันทึก นะลายลักษณ์อักษรเอาไว้ว่าบุคคลดังกล่าวนับถือศาสนาอิสลาม ต่อและกับบางมัยัดเนี่ย เขาไปเปลี่ยนนะศาสนาที่บัตรประจำตัวประชาชนนะเพราะฉะนั้นในกรอบหลักการศาสนาเรียนจีเจงพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ว่ามันส่วนทางและไม่สามารถที่จะกระทำได้ตาม หุกกลมหรือกฎหมายของอันอิสลาม ครับ
เป็นลักษณะคือไม่ยินยอมอิสลามไม่ยินยอมให้นำไปในส่วนของทำการเผาหรือว่าทำต่างศาสนิกพอดีผมเข้าใจทุกนะครับนะทางศาสนาอิสลามเราไม่ยอมแต่บังเกิดว่า บัตรประชาชนทีนี้ต้องลบไปเท ทางด้านของทางโลกเลยนะ บัตรประชาชนเนี่ยไม่ได้เป็นนายนาริตเนี่ยแต่ว่า ไม่ได้เป็นอิสลามแต่คิดว่าพุทธ แต่ในใบนิกา ยินยอมให้ฟัง ถึงทีนี้มายัดฟังไปแล้วทางด้านของพ่อตาแม่ยายกิมาคุดมายัดออกจากลุ่มเผื่อไปทำการฌาปนกิจ มันได้หรือไม่ผู้กอง นั่นนะครับผู้กองครับ
เคย โทรศัพท์ คุยกับบางเอเรื่องนี้ครับ ทีหนึ่งที่ก็ถึงตอนนั้นตอบไปว่าตอบบางเอไปว่าเป็นทรัพย์สิน พอเป็นทรัพย์สินถึงผลของมันก็คล้ายๆกับเรามีสมบัติ จะตกทอดแก่ทายาทแต่ว่าพอไปค้นลึกๆแล้วมันก็เป็นทางวิชาการอยู่เลย เป็นทางทฤษฎีอยู่เลย
ครับ
พอถ้าเป็นทรัพย์สินมันนั้นแบ่งครึ่งให้ลูกสองคนใช่ไหมมันจะมีปัญหา
โอ้ครับ
ใช่บางทีถึงก็ <coughs> วันนี้ข้อตอบเป็นทางแก้ดีวะ
ครับ
มันทางแก้ไขก็คือ มันจะไปย้อนตรงนั้นมันยังเป็นวิชาการอยู่เลย
ครับ
ศาลก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อ
ใช่ ซึ่งถ้าที่ ทุกวันนี้ที่เขายังแก้ไขได้
ครับ
วิธีแก้ไขคือ ก่อนตาย คนตาย ต้องรู้ตัวว่ามีปัญหาแน่นอน เป็นมวลลับต้องมีปัญหาแน่นอนเดี๋ยวมาเดี๋ยวพ่อแม่ที่บ้านยี่เมาลบมั่งอะไรมั่ง
ครับ
ต้องมีพินัยกรรม หรือไม่ก็มีหนังสือแจ้งความประสงค์
ครับ
คล้ายๆพินัยกรรมว่าเราต้อง พอตายนะต้องให้เมียลูกจัดการฟังตาม พิธีศาสนาอิสลาม
อ๋อ
อะไรประมาณนี้ อันนี้วิธีที่หนึ่ง
ครับผม
ถึงสองถ้า ฉุกเฉินไม่ได้เตรียมการไม่ได้มีพินัยกรรมไม่ได้มีหนังสือแจ้งความประสงค์ ต้องลบไปวิธีศาลเหมือนเดิม
พอเราไปเตะสั้นมาหยัดมันยังคงค่าอยู่แล้วอะครู
<laughs> ถึงศาลมันจะมีเดี๋ยวมันจะมีเหตุอะไรที่ว่าให้เราช่วยพิจารณาว่ายืนศาลได้เปรียบเสียเปรียบ ลูกหลานจะปันผือจะได้ไหมมายัดได้มายัดมาไหม
ไกลเกลี่ยได้ไหมบ่เอาอิหมัมมาเอาไฟนูมาบ่ไกลเกลี่ยได้ไหมถ้าเตือนว่ารอให้สั้นซังนี้เหมือนกับผู้กองว่าข้อที่สองแต่เดี๋ยวผมลบไปข้อที่หนึ่งนะถ้าเป็นสั้นซัง ล่ะแล้วมายัดหรือมาอยู่ห้องดับจิตหรือบ่ แล้ว ฮะ แค้นไม่รู้ลุดไปทางไหนมันเหลวรู้โนโน่แต่ว่าเมื่อแกว่าถ้าเกิดเรายังเป็นสมบูรณ์มันยังไม่เท่าไรเลยแต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดอุบัติเหตุเที่ยวไปป่ามันพองขึ้นมาอะไรแบบเนี้ยครับถึงใช้การไกลเกลี่ยได้ไหมบ่วะ
กับอัลฮัมดุลิลละห์นะคือการไกล่เกลี่ยเนี่ยการพูดคุยทำความเข้าใจนี้นะผมคิดว่าเป็นทางออกที่ ดีงามที่สุด นะเพราะว่านะมายัดศพเนี่ย ก็คือในฐานะที่พ่อแม่เนี่ยซึ่งแม่จะอยู่ต่างศาสนาแต่ในฐานะพ่อแม่กับลูกไม่สามารถที่จะตัดความสัมพันธ์กันได้โดยหลักการของศาสนา พระหลักการไกล่เกลี่ยนี่พี่น้องครับนะเรามีตั้งแต่ระดับอิหมัมประจำมัสยิด ตลอดไปยังกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนะซึ่งคอยดูแลอยู่ในทางด้านนี้ นะเพราะฉะนั้นหนทางไกล่เกลี่ยเนี่ยเนาะ ผมคิดว่าเนาะผู้กองผมคิดว่าอาจจะเป็นหนทางที่ดีเลิศที่สุดพี่น้อง นะ ระดับประเทศระดับบริหารเขายังเคลียร์กันได้เนาะไกล่เกลี่ยกันได้พูดคุยเราแค่เพียงมายัดศพเดียวนี่อินชาอัลลอฮ์ผมว่าถ้าเรา มีการไกล่เกลี่ยน่าจะสำเร็จได้ง่ายครับ
อันนี้ข้อที่สองพอเราไปข้อแรกมันจะไม่เกิดปัญหาเลยครับเมื่อพี่ผู้กองบอกว่าถ้าเป็นข้อแรกตอนนี้ก็ระวังเลยนะครับนะใครที่มีแฟนต่างศาสนิกหรือ ที่มีแฟนต่างศาสนิกผมว่าการเป็นเรื่องของการเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดามากเลยครับ การที่อัลลอฮ์เอาเราลบไปตอนไหนเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาแล้วหญิงอิสลามเราเนี่ยเป็นให้ค่อยเป็นเรื่องธรรมดากลับไปสู้ในส่วนของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องครับถ้าเกิดว่าแก้ไขปัญหาบัดนี้ผมเห็นด้วยกับในส่วนของผู้กองบอกว่าตนนายจะทำเขียนพินัยกรรมเมื่อหลังจากที่ตนได้เสียชีวิตกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วขอให้นำร่างของตัวของตนเนี่ยได้กลับมาทำพิธีตามหลักศาสนาอิสลามผมเข้าใจถูกไหมครับพอดีครับผู้กองครับ
ถูกต้องมั้งถึงก็พินัยกรรม ไม่ได้อยาก ใครๆนั่งซื้อสัญญาตัวไป เดี๋ยวนี้คน Google ได้เลย แต่บังคับว่าคนที่ทำพินัยกรรมลงชื่อพร้อมพยานสองคน
อาจจะเป็นผู้ใหญ่บ้าน
มีผลตามกฎหมายเลย
ผู้ใหญ่บ้านได้ไหมครับ
ผู้ใหญ่บ้านยิงดีเลยครับ
อิหมัมได้ไหมครับ
ยิงดีเลยครับ
เอาสองคนนั้นพี่น้อง
หรือว่าญาติพี่น้องอะไรสองคนเผื่อมายืนยันว่า คนที่เนี่ยผู้ทำพินัยกรรมเนี่ยทำจริงแบบนี้ข้อความจริงสองคนยันพร้อมกัน ยืนยันชัดเจนว่าเป็นหลักฐานเป็นพยานหลักฐานว่าเนี่ยแกได้ทำจริง
ครับ สยวนผมไม่บอกว่าใครเพื่อพี่น้องเรายังเยอะน่าจะจำกันได้ในเหตุนั้นจะมีการไปแต่ถ้าเกิดว่ามายัดฟังแล้วว่า ผู้กองฟังลงไปแล้วแต่จะไปเอาคุดมายัดลบมาตรงนั้นผิดกฎหมายไหมครับทีนี้
ส่วน มันเดี๋ยวนี้มันมีกฎหมายอาญาอยู่ กฎหมายอาญา เพราะที่แนวคิดแต่ได้มีกฎหมายอาญามาปกป้องศพมันเพราะว่ากฎหมายไทยนั้นมันเฉพาะผู้อื่นหรือผู้ใดซึ่งคำว่าผู้อื่นผู้ใดมันต้องเป็นสภาพบุคคล ก็คือต้องมีตัวตน มีชีวิตมีลมหายใจแต่พอตายแล้วมันไม่มีสภาพบุคคลกฎหมายไม่ได้คุ้มครองอันนั้นถึงช่วงหลังนี้มีกฎหมายแต่เพิ่งแก้ไขไหมแต่ว่ายัง ไม่ค่อยได้ใช้ที่ใครไปทำร้ายถ้าผมไปทำร้ายบางอีชัดทำร้ายผู้อื่น แต่ถ้าไปทำร้ายไม่ใช่บางอีคนตายแล้วไม่ยัด เอ้าไม่ใช่ผู้อื่นแล้ว เจ็บไหมไม่เจ็บ ตายซ้ำไหมไม่ตาย มันความเสียหายมันนึกภาพไม่ออกแต่ว่า ความเสียหายทางญาติ แต่ไม่มีกฎพ่อแนวคิดแบบนี้ไม่มีกฎหมายมาคุ้มครองเขาเลยเอากฎหมายไม่ว่าไปทำร้ายศพไปทำให้เสียหายอะไรจะมีโทษ
ผมจะมีอยู่นะพี่น้องนะเอาพอดีคือตามที่ว่าทางด้านของบาบอซันได้พูดนะครับการสอดคล้องกันนะครับนะในส่วนของวันที่ทำการนิกาเนี่ยนะครับภายใต้หนังสือนิกาเนี่ยเขาจะเขียนระบุไหมครับบ่หรือว่าให้ทางอิหมัมระบุเอาไว้ได้ไหมครับหนังสือรับรองนิกาแบบนี้ครับ
ครับ มีหนังสือรับรองของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเกี่ยวกับมุอัลลัฟ ที่เข้ามาสู่ศาสนาอิสลามนะเป็นการรับรองของทาง กรรมการจังหวัดว่านะบุคคลนี้เป็นมุสลิม นะและก็พร้อมที่จะดำเนิน เรื่อง หลักศาสนาอิสลามตลอดมาแล้ว มีหนังสืออยู่ แต่ผมก็ไม่มั่นใจเนาะถามผู้กองเราอยากนิดนึงว่าแค่เพียง บัตรประชาชนที่เราไปเปลี่ยน ศาสนาเนี่ยที่ระบุว่าศาสนาอิสลามนี้ มันใช้ได้มีน้ำหนักประมาณไหนเกี่ยวกับศาลหรือเกี่ยวเรื่องกฎหมายตรงเนี้ย ครับ
ไอ้ส่วนนี้ผมว่ามันประกอบเหมือนคดีนึงก็คือมีหลักฐานหลายๆอย่างประกอบ1 2 3 4มีบัตรประชาชนไปเปลี่ยนตอนที่ว่า ตอนที่มาได้นิกาได้เป็นอิสลามเจตนาจะมา มุสลิมแต่จริงแล้ว
ผู้กองถ้าผู้กองพูดแบบนี้แสดงว่าพินัยกรรมเป็นตัวหลักเลย
พฤติกรรมนี้ชัดมากครับชัดมาก แก้ปัญหาได้หลายอย่าง
บัตรประชาชนเป็นตัวประกอบนะครับนะบัตรประชาชนใบนิกานี้เป็นตัวประกอบแต่พินัยกรรมที่ให้ผู้ใหญ่บ้านหรือตัวอิหมัมเซ็นนะครับก็จะเป็นตัวยืนยันหลักตามความเป็นจริงที่ผู้ประสงค์ที่ก่อนมีชีวิตได้เขียนเอาไว้ทำหนังสือพินัยกรรมเมื่อภายหลังจากฉันได้เสียชีวิตกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วค่อยนำร่างของฉันนำกลับมาทำพิธีทางศาสนาอิสลามอันนี้ชัดไหมครับแบบนี้
ชัดเจนครับพินัยกรรมบางที่เราเข้าใจว่าแค่เรื่องสมบัติทรัพย์สินไม่ทุกอย่างเลยจัดการเผื่อตายคนไม่ใช้คำว่าจัดการไว้เผื่อตาย
จัดการไว้เผื่อตายนะและกฎหมายก็เขียนมาแต่เรานี่แบบว่าเบื่อภัยหลังกันเล็กแบบบานๆเลยฮะพี่น้องครับให้ท่านได้เข้าใจได้ง่ายๆนะครับนะ และก็บาบอฮัสซันบอกว่า ทำการไกล่เกลี่ยและทำมันอย่าให้ไปถึงศาลเพราะว่ามายานั้นมันต่อเดียวมันกับพ้องขึ้นไปเพอมันไก่นั้นขึ้นไปเพอบ่ดอให้มีการพูดคุยระหว่างในส่วนของประเทศบาบอว่าเขายังคุยกันได้แล้วถึงเราวัน ทางด้านของตูนั่งด้วยกันหรือว่าอะไรเขาเรียกว่าทางด้านของฝ่ายเจ้าบ่าวหรือว่าฝ่ายเจ้าสาวหรือว่าคนแต่งงานด้วยกันเนี่ยสามารถคุยกันได้ ดีที่สุดไกล่เกลี่ยดีที่สุดนะครับนะ
ก็ขออนุญาตทิ้งท้ายประเด็นนี้นิดนึงเนาะนะ พี่น้องทุกท่านที่มี ลูกหลานนะญาติพี่น้องที่เข้าอิสลามมานี้ อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวในกุรอานว่าอุดคูลูฟิสซิลมิกาฟะ ท่านทั้งหลายจงเข้ามาสู่อิสลามนี้กาฟะตันตรงทั้งหมด คือในเจตนารมณ์ในองค์การนี้มันกว้างมากๆพี่น้องแต่ส่วนหนึ่งซึ่งสามารถที่จะเข้าภายใต้ตรงนี้เมื่อเราเข้าอิสลามมานี้ คล้ายๆกับว่าเราจะต้องระดับให้มันเรียบร้อยเนาะเอาทั้งหมดพี่น้องเนาะเพื่อให้มันชัดเจนเหมือนท่านผู้กองว่านั่นแหละไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชน เนาะนะอาจจะเปลี่ยนชื่อบางก็ได้พี่น้องเนาะนะการเหลียวเตะตรงนั้นเพราะชื่อบางชื่อที่เป็นชื่อภาษาไทยมันก็มีความมงคลอยู่เหมือนกันเมื่อเปล นะแต่พี่น้องว่าฉันที่เจอนางสาวฟาติมะห์เนาะก็เหลียวเตะพี่น้องนะไปเปลี่ยนแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นะศาสนาอิสลามนะเราไปเปลี่ยนทำบัตรประชาชนให้ชัดเจนเนาะทำ ใบ วาซิยัตหรือ พินัยกรรมเนาะนะตามหลักชะเราะเราว่าทำ วาซิยัตเอาไว้นะสั่งเสียเอาไว้เป็นพินัยกรรมดับให้เรียบร้อยเลยกะ เพื่อคนข้างหลังไม่มายุ่งยากกับเรานะเป็นการดีที่สุดครับ
ผู้กองมีเสริมไหมครับ
เสริมนิดนึงครับพินัยกรรม มันมีหลายประเภทเหมือนกันพินัยกรรมทำเองที่ผมเล่งไปก็คืออันนั้นทำเองมีพินัยกรรมฝ่ายเมืองไปติดต่อในอำเภอเขาจะมีแบบฟอร์มของเขา ซึ่งก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองไม่แน่ใจว่าปลัดด้วยเขาจะช่วยทำให้ อันนี้อีกตัวเลือก
แสดงว่าพินัยกรรมเนี่ยสามารถเซ็นได้ที่อำเภอก็เซ็นได้ครับพินัยกรรมไม่เฉพาะแต่จะเป็นทรัพย์สินอย่างเดียวนะครับตัวบุคคลด้วยนะครับเดี๋ยวที่เกบอกตัวบุคคลด้วยสั่งเสียในส่วนของการตายแล้วก็เขียนพินัยกรรมเอาไว้ก่อนที่จะไม่เสียชีวิตที่ก็ได้ครับพี่น้องครับพินัยกรรมไม่เฉพาะจะทำแต่ทรัพย์สินมรดก เรือในส่วนของบ้านรถยนต์โอเคนั่นตึงเข้าใจที่ดินทำได้หมดเลยและก็อย่าเลื่อนร้างนะครับของตัวเองนะครับที่จะสั่งเสียให้ทำการฟังเรื่องตามศาสนบัญญัติเนี่ยได้เลยนะครับนะโดยที่มีอำเภอเป็นผู้รับรองหรือทางด้านของผู้ใหญ่บ้านและตัวอิหมัมเป็นคนรับรองทางด้านขององค์ประกอบนี้ใช้ได้เป็นหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนเลยครับ